โรคใหลตายเนี่ยก็คือทางการแพทย์อาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโรค Brugada นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นโรคถ่ายทอดทางพันธุกรรม เกิดจากความผิดปกติของประตูโซเดียม หรือว่า sodium channel หลังจากที่ประตูโซเดียมทำงานผิดปกติ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการที่เกิดหัวใจห้องล่างเต้นผิดจังหวะชนิดรุนแรง เกิดทำให้หัวใจหยุดเต้นแล้วก็เสียชีวิตไปได้ ส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยมักจะพบในภาคอีสาน พบบ้างในภาคเหนือ แต่ว่าจะเห็นว่าในภาคอื่นๆเนี่ยอาจจะมีอุบัติการณ์ค่อนข้างต่ำกว่า สาเหตุเนี่ยก็เชื่อว่าอาจจะมาจากทางกรรมพันธุ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือประเพณีในภาคอีสานเนี่ยเรามักจะกินข้าวเหนียว หรือว่ามีการสังสรรค์กินเหล้ามากๆเลย โรคนี้เนี่ยตัวกระตุ้นสำคัญเลยก็คือการกินอาหารคาร์โบไฮเดรตที่หนักๆอย่างเช่นข้าวเหนียว หรือว่าการกินเหล้าหนักๆก็จะเป็นการกระตุ้นทำให้มีโพแทสเซียมในเลือดต่ำ เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะหัวใจห้องล่างเต้นผิดจังหวะ นั่นก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พบประชากรกลุ่มนี้มากในภาคอีสานของประเทศไทย ช่วงอายุโดยส่วนใหญ่อยู่ประมาณ สี่สิบ ปีนะคะ มักจะเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงถึง แปด เท่าเลยทีเดียว ก็เลยเป็นโรคที่น่าจะต้องให้ความสน- สนใจมากขึ้น เพราะว่าเป็นประชากรวัยทำงานที่กำลังเป็นกำลังสำคัญของประเทศไทยเลย แต่ว่าอยู่ๆก็มาเสียชีวิตไปในช่วงที่กำลังจะทำประโยชน์ได้มากในประเทศของเรา ความน่ากลัวของโรคนี้ก็คือมันไม่มีสัญญาณเตือนเลย เราอาจจะคุยกันอยู่ดีๆสบายดี อ้าว ตื่นมาอีกวันหนึ่งเสียชีวิตไปแล้วก็มี อันนี้สัญญาณเตือนอาจจะเรียกว่าเป็นประวัติทางครอบครัวก็ได้ ถ้าเราซักประวัติย้อนไปมีคนในครอบครัวอยู่ๆหลับไปเสียชีวิตฉับพลัน อันนี้ก็อาจจะต้องกังวลว่า เอ๊ะ เรามียีนตัวนี้ซ่อนอยู่หรือเปล่า แต่ทั่วไปก็คือไม่ค่อยมีสัญญาณเตือนใดๆ เลือดและออกซิเจนไปเลี้ยงไม่พอ ทั่วไปถ้าสมมุติว่าเจออย่างที่ได้กล่าวไปว่ามักจะเจอตอนนอน สมมุติว่ามีแต่งงานนอนกับภรรยาเนาะ บางทีอาจจะโอเคเข้านอนดูปกติดี อยู่ๆได้ยินเสียงสามีข้างๆ มีเสียงหายใจคลืดคลาดดูครอกๆ อย่างเงี้ยค่ะ ตื่นมาเห็นมาอีกทีกำลังจะไปปลุกแล้วว่าสามีเกิดอะไรขึ้น อาจจะเห็นเขาปากเขียวหรือมีการเกร็งของร่างกายขึ้น เช่นเกร็งของตัวแล้วก็หมดสติไป อันนี้ก็คือเรียกว่าอาจจะเริ่มเกิดภาวะหัวใจห้องล่างเต้นผิดจังหวะ ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ได้ ขาดเลือดไปเลี้ยงสมองแล้วก็เกิดอาการอย่างที่ได้กล่าวไปขึ้น ถามว่าทำยังไง ก็คือเราสามารถช่วยชีวิตเบื้องต้นได้ อยากจะแนะนำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยรู้จักวิธีช่วยชีวิตเบื้องต้น หรือที่เราเรียกกันว่า ซี พี อาร์ นะคะ ก็คือการกดหน้าอกเบื้องต้นเมื่อเจอคนไข้ที่เป็นลักษณะดังกล่าวนี้ ก็ถ้าเกิดอาการขึ้นหรือว่าความจริงเอาไปประยุกต์ใช้กับผู้ป่วยทั่วไปเลย เช่นถ้าเกิดเสียชีวิตฉับพลัน เกิดเราไปเรียกแล้วอ้าวคุณคุณเป็นอะไรหรือเปล่า เกิดไม่มีการตอบสนองลองหัดคลำชีพจรดู แต่ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรลองสังเกตถ้าหน้าอกไม่กระเพื่อมไม่มีลมหายใจและก็ต้องทำการกู้ชีวิต ประเทศเราเนี่ยสามารถโทรเรียกสมมติว่ามีคนในบ้านหลายคน ก็ให้คนอื่นๆในสมาชิกเนี่ยโทรเรียก หนึ่งหกหกเก้า บอกว่ามีเหตุฉุกเฉินผู้ป่วยเสียชีวิตขอรถพยาบาลด่วน คนอีกคนนึงก็ทำการกดหน้าอกช่วยชีวิตไประหว่างนั้นได้ การกดหน้าอกก็คือกดตรงกลางหน้าอก ถ้าคิดไม่ออกก็คือระหว่างหัวหัวหัวนมนะคะ แล้วก็กดลึกลงไปประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้ว ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที อาจจะนับ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ แล้วก็กดไประหว่างนี้ สิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือบางคนเห็นคนไข้เกิดมีอาการเกร็งเกร็งๆและรู้สึกเอ๊ะอยากเอามือเข้าไปช่วยจังเผื่อจะหายใจดีขึ้น อันนั้นเป็นข้อห้าม เพราะว่าเกิดคนไข้ไม่ได้เป็นสลบไปความจริงเป็นชักหรืออะไรอยู่อาจจะกัดนิ้วเราได้ ก็เป็นอันตรายต่อเราเองด้วย แล้วก็อาจจะไปอุดกั้น หรือว่าสมมุติว่าเกิดเขามีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในคอเกิดเอามือไปล้วงๆเนี่ยมันอาจจะหลุดเข้าไปได้ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อห้ามที่ไม่ควรทำระหว่างทำการช่วยชีวิต ก็คือไม่ควรเอามือเข้าไปในคอคนไข้นั่นเอง ทางการแพทย์ตอนนี้เราก็พยายามจะเอ๊ะหาว่าคนไหนเป็นความเสี่ยงสูง จะเอามาทำอะไรเพิ่มเติมได้ไหม ตอนนี้ยังไม่มีการรักษามาตรฐานในการป้องกันการเสียชีวิต แต่ถ้าเกิดมีอาการขึ้นแล้ว หรือการป้องกันไม่ให้เกิดการเสียชีวิตในอนาคตจากหัวใจห้องล่างเต้นผิดจังหวะเนี่ย เรามีการใส่หรือฝังเครื่องกระตุกหัวใจไปได้ ก็คือฝังเหมือนคล้ายๆ safety cut เอาไว้ในตัวผู้ป่วยเลย ฝังเอาไว้ใต้ผิวหนัง ถ้าเกิดเขามีเหตุการณ์เกิดซ้ำขึ้นอีก หรือว่ามีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดภาวะหัวใจห้องล่างเต้นผิดจังหวะ ถ้ามันเกิดขึ้นเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจก็จะช็อกผู้ป่วยช่วยชีวิตให้คืนชีพมาได้ แต่คำถามที่ว่าการป้องกันมีไหม ก็คือถ้าเราพบว่ามีคนไข้บางราย หรือบางคนที่แนวโน้มว่าอาจจะเป็นความเสี่ยงสูงในการเสียชีวิตในอนาคต ปัจจุบันเริ่มมีการทำการศึกษาทางการแพทย์ก็คือการจี้ไฟฟ้าหัวใจ ซึ่งยังไม่ได้เป็นการรักษามาตรฐานในปัจจุบัน ถ้าสมมติว่าโรคนี้เป็นโรคเกี่ยวกับการนำไฟฟ้าของหัวใจ เพราะฉะนั้นถ้าตรวจสุขภาพประจำปี คลื่นไฟฟ้าหัวใจบางทีเป็นการช่วยวินิจฉัยภาวะนี้ได้นะคะ แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มีคนไข้หลายรายเลยทีเดียวที่เขาเรียกว่า อี เค จี เนี่ยมีลักษณะของ Dynamic Change ในแต่ละวัน ก็คือตรวจตอนเช้าอาจจะมีตอนบ่ายไม่มีวันนี้มีพรุ่งนี้ไม่มี สามารถเป็นเป็นหายหายได้ ไม่เห็นมาอีกทีก็คือมีอาการเลย อย่างนี้มีได้ แต่ถามว่าช่วยในการเรียกว่า screening ไหมก็มีประโยชน์บ้างในบางรายนะ คะเพราะว่าถ้าพบความผิดปกติก็สามารถวินิจฉัยได้เลย ถ้ามีความผิดปกติทางคลื่นไฟฟ้าหัวใจเป็นลักษณะที่จำเพาะ ถ้าใครคิดว่ามีประวัติเสี่ยง เช่นคนในบ้านหรือคนในครอบครัวเป็นโรคใหลตายมาก่อน แล้วคิดว่าตัวเองกังวลและอยากมาตรวจ สามารถมาพบแพทย์ได้ที่คลินิกโรคหัวใจทุกวันอังคารตอนบ่าย อาคารภปรชั้นหนึ่ง โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ